สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักนะครับ อยู่กับช่องตั้มรถดัมซิ่งนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก คลิปนี้มารอรับแม่ครับ แม่ก็จะมาแล้ว กำลังเดินทางมา ลองรีบมา ไฟส่องสว่าง นี่ครับกำลังรอนะครับ
ตอนนี้ก็ประมาณเวลา สองทุ่มสี่สิบ นาทีนะครับ
เวลาประมาณ สองทุ่มสี่สิบ นะครับ ก็ แม่กำลังเดินทางมาแล้ว นะครับ กำลังเดินทางมา เดี๋ยวรอแม่มาก่อนครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ
ก็เราเข้าที่ไหนอะก็รอยังไม่ได้อาบน้ำเนี่ย ก็อาบสิ